กับสวัสดีครับ กับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันที่ 2 ครับ กรกฎาคมกับ 2567 นะครับ เนื่องจากทางแอดวิไลครับก็รอแนวทางนะครับ จากสำนักต่างๆ นะครับ ได้ติดต่อไปนะครับ ก็คือแอดวิไลได้บอกไปแล้วนะครับ เจ้สวนยางนะครับ ทางแอดวิไลก็ลงคลิปไปแล้ว เป็นสำนักแรกที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ สำนักที่สองนะครับก็คือเซียนโนนสาวเอนะครับ ส่งมาเป็นสำนักที่สองนะครับ เพราะว่าทางแอดวิไลติดต่อไปหลายสำนักนะครับ เจ๊สวนยางมาเป็นสำนักแรกนะครับ แล้วก็โนนสาวเอนะครับ มาเป็นสำนักที่สองนะครับ ครับ นี่ก็เป็นหลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับ ของเซียนโนนสาวเอนะครับ เป็นคลิปแรก แล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของเพิ่นนะครับ 5 มาหลักร้อยนะครับ 9 ลงล่างนะครับ เป็นแนวทางบนล่างนะครับ โนนสาวเอ แต่ว่าชุดประกบคู่ของเพิ่นหลุดไปนะครับ น่าเสียดาย แต่ว่าเลขวิ่งมาถึง 2 ตัว ครับ งวดนี้เพิ่นบอกเลยว่า ชุดจับคู่นี่มั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ทางแอดวิไลก็บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เซียนใหม่มาเปิดตัวทางช่องเฮานี่กะบ่ว่าจะเป็นเซียนโนนสาวเอ เซียนลำห้วยตึง แล้วก็คนติดอ่างนะครับ คนติดอ่างนี่เข้านะครับ 03 ตรงๆ เลยนะครับ เมื่อวานนี้ทางแอดวิไลก็ได้สรุปคลิปหลังแนวทางรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางแอดวิไลก็อยากให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ก็บอก FC ทุกท่านว่าให้แชร์ออกไปอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับ โนนสาวเอนี่ก็คือกันนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ปรากฏว่าเลขวิ่งก็คือวิ่ง 591 นะครับ 591 ปรากฏว่าหาอยู่หลักร้อยนะครับ เพราะว่าบนแตก 503 ล่างนะครับ แตก 89 ปรากฏว่าเก้ามานะครับ มาถึง 2 ตัวนะครับ เลขวิ่งของโนนสาวเอ งวด 16 กรกฎาคมนี้นะครับ ได้พูดได้คุยกับเจ้าของแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็คือเซียนโนนสาวเอ เพิ่นบอกว่า งวดวันที่ 16 นี่เพิ่นบอกเลยว่ามั่นใจนะครับ มั่นใจมาก คิดว่าชุดจับคู่ไม่หลุดแน่นอน เพิ่นมั่นใจปานนั้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นคำนวณแล้ว หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลเมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับบ่ได้นอนเบิดคืนนะครับ เซียนโนนสาวเอเพิ่นบอกว่าคำนวณสูตร แล้วก็ส่งมานะครับให้แอดวิไลเลยนะครับ ส่งมาช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็ได้พูดคุยกันพอสมควรนะครับ งวดนี้นะครับ สำหรับเซียนโนนสาวเอนะครับ แนวทางของเพิ่นครับ งวดที่ผ่านมามี 6 7 7 8 8 ชุดนะครับเป็นชุดเต็ม8ชุด งวดนี้เพิ่นก็สิลงเป็นชุดเต็มก่อนแต่ว่าชุดเต็มของเพิ่นงวดนี้มีแค่6ชุด แนวทางเป็นบนล่างคือเก่าเหมือนเดิมนะครับแนวทางเป็นบนล่างเหมือนเดิมนะครับของโนนสาวเอนะครับ นี่คือ หลักฐานเก่าที่ทางแอดวิไลเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับสำหรับเซียนโนนสาวเอครับงวดแรกคือ1กรกฎาคมเป็นการเปิดตัว ให้ติดตามนะครับ FC เซียนใดที่มาเปิดตัวทางช่องเฮามักสิโศกสิหมานนะครับเดินเง่า อย่างน้อย เป็น3งวดติดนะครับจังสิหลุดนะครับ3 ถึง 4งวดไปเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นคนติดอ่างคนนอนทุ่งนะครับเจ้สวนยางนี่ก็ถือว่า ช่วงนี้เป็นนางเอกทางช่องนะครับงวดนี้เข้าตรงๆ89นะครับเจ้สวนยาง นะครับ นี่ทางแอดวิไลเอามา ฝากมาตอนกัน ครับเอาคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับเซียนโนนสาวเอ16กรกฎาคมครับ2567ถูกใจแน่นอนนะครับหรือว่าผู้จะเอาชุดเต็มไปจัดเลยก็ได้เพราะว่ามีแค่6ชุด เป็นบนล่างนะครับ ถ้าเป็นบนล่างนี่นะครับถือว่าโอเค แอดวิไลก็ว่าบ่หลายคู่นะครับเพราะว่า ชุดเต็มนี่มันมีโอกาสสูงกว่านะครับถ้าเฮาเป็นนักลงทุนแน่เฮาจะหมานได้ครับ FC แอดวิไลก็ขอบอกบ่เคยเว้าอยู่ เฮาจะเป็นนักเสี่ยงโชคนะครับเป็นนักลงทุน ถ้านักเสี่ยงโชคก็อยากเอาชุดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะครับเพราะว่าชุดเต็มแต่ละสำนักนี่ก็เอาง่ายๆก็คือหลุดยากนะครับ งวดนี้ นี่แค่6ชุดนะครับเล็กวิ่งก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย วิ่ง เซียนโนนสาวเองวันนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับได้มาวิ่งที่3กับ5โอ้3คือมาแห้งแต่เนาะ2-3งวดมานี่นะครับ FC นะครับงวดเมื่อวานนี้ก็503เปลี่ยนแค่หลักหน่วยนะครับ FC หลักร้อยหลักสิบยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมคืองวดถัดไป ครับงวดวันที่16มิถุนายนก็504ครับเมื่อวานนี้503วันนี้โนนสาวเอก็ได้มา3กับ5นะครับเลขวิ่งเพิ่น3กับ5เขียนตามเลย3กับ5คู่แรกครับ มีแค่6ชุดนะครับ FC คู่แรกคือ38โอ้งามครับ FC บ่แน่ แอดวิไลว่าอาจจะมาคู่ต่อไปคือ39 30 อ้าว 30 ติดมาอีกนะครับ FC เมื่อวานนี้แตก 03 คู่ต่อไปครับ 58 โอ้ หน่อยคู่ครับงวดนี้เซียนโนนสาวเอ ย้ำบอกว่าเพิ่งเป็นงวดที่ 2 นะครับ ที่เพิ่นมาลงทางช่องเฮา เลขวิ่งมาทั้งสองตัวนะครับ งวดนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจจับคู่แตกแน่นอนครับ 58 แล้วก็ 59 ครับ ต่อไปครับ 50 โอ้ย งามครับ FC อย่าบอกเด้อว่าจะเป็น 59 50 58 นี่บอก FC แอดวิไลมักนำเซียนโนนสาวเออยู่ครับ งวดนี้ตัวเลขแนวทางเพิ่นงามอีหลี เอาครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มก็แค่ 6 ชุดนะครับ FC ชุดเต็มก็แค่ 6 ชุด คือเก่าเหมือนเดิม เดี๋ยวลืมลงให้ FC นะครับ แนวทางของเพิ่นเป็นบนล่าง 3 จะอยู่บนบ่ 3 จะลงล่างบ่พี่น้อง หรือ 5 จะมา อย่าบอกนะว่าจะกอดคอกันมา 5 กับ 3 3 กับ 5 เอา บ่แน่บ่นอนนะครับ อีหยังก็เกิดขึ้นได้ ครับ วิ่ง 3 กับ 5 บนล่างครับ แนวทางโนนสาวเอนะครับ แล้วก็จับคู่ครับ มี 38 39 30 58 59 50 งาม แอดวิไลมักนำเพิ่นอยู่นะครับ เอา FC คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ บ่มักปล่อยผ่าน ถือว่าเป็นสำนักที่ 2 นะครับ วันที่ 2 ครับ ช่วงบ่ายๆ เพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้ หลังเลขวิ่งมา 2 ตัว งวดนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจแน่นอน บอก FC เลยว่าชุดจับคู่เข้าแตกแน่นอน แม่นครับ แอดวิไลเบิ่งแล้ว แนวทางของเพิ่นงามอยู่นะครับ งวดนี้เซียนโนนสาวเอนะครับ เซียนโนนสาวเอ อาจารย์ได้ก็ให้แนวทางของเพิ่นเข้าครับ งวดที่ 2 งวดแรกเลขวิ่งเข้า 2 ตัว งวดนี้เพิ่นบอกว่าจับคู่แตกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เฮามารอติดตามกัน และกะโค้งสุดท้าย ใน 6 ชุดนี้ เพิ่นสิเน้นย้ำให้ตัวใดอีก สำหรับ FC ที่ว่ายังหลายคู่อยู่นะครับ รอชุดเน้น ใกล้โค้งสุดท้ายโนนสาวเอ เพิ่นจะมาเน้นย้ำให้แบบเจ๋งๆ เลยนะครับ เอา จากลากันไปครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮง แลงนี้กินข้าวแลงแซ่บ นอนหลับฝันดีสุขุสุคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ